ข่าวดีสำหรับสมาชิกไลออนไทยทุกสโมสรทั่วประเทศ สืบเนื่องมาจากความสำเร็จในการประชุมครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครสวรรค์ ได้มีกิจกรรมประกวดเข็มไลออนสิ่งประดิษฐ์ และได้สร้างความประทับใจสร้างความสวยงาม สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวไลออนทั่วประเทศ ได้เห็นความสวยงามของความคิดสร้างสรรค์ในสิ่งที่สมาชิกไลออนได้นำมาประกวดกัน และสืบเนื่องจากงานนั้นเอง มาจนถึงจังหวัดตรัง การประชุมไลออนสากลภาครวม สามร้อยสิบ ประเทศไทยครั้งที่ ห้าสิบแปด นี้ เราจะมีกิจกรรมประกวดเข็มไลออนประดิษฐ์ด้วยเช่นเดียวกัน สืบเนื่องมาจากมีหลายสโมสรมากมายที่ถามคณะกรรมการจัดการประกวดเข็มประดิษฐ์ในครั้งนี้ว่า ยังสามารถที่จะส่งผลงานเข้าร่วมได้หรือเปล่า วันนี้คณะกรรมการก็ได้มีการประชุมและลงมติกันว่า ในเมื่อสมาชิกไลออนบางท่านอาจจะทราบข่าวช้า และอาจจะยังเตรียมตัวไม่ทันในระยะเวลาที่ผ่านมา เราจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าควรที่จะขยายเวลาและเพิ่มโอกาสให้กับสมาชิกไลออนได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้กันอย่างมากๆ เพื่อที่จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับทุกสโมสรที่เข้าร่วมแข่งขันในกิจกรรมประกวดเข็มประดิษฐ์ในครั้งนี้ ซึ่งทุกคนจะได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับสโมสรตัวเอง ให้กับภาคของตัวเอง ในการที่จะขึ้นไปรับโล่รางวัลเกียรติยศในการจัดประชุมใหญ่ครั้งนี้ด้วยกัน ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มีทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกัน ประเภทความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งจะได้รับเกียรติได้รับโล่จากพระท่านชวนหลีกภัย และพร้อมด้วยเงินรางวัล ประเภทความสวยงาม จะได้รับโล่รางวัลจากอดีตนายกโลกไลออนร้อยเอกขจิตหับพนานนท์พร้อมกับเงินรางวัล และประเภทเข็มสโมสรจะได้รับเกียรติรับโล่รางวัลเกียรติยศจากประธานสภาไลออนวาทิตบุญญปาการพร้อมกับเงินรางวัล การประกวดเข็มประดิษฐ์ความคิดสร้างสรรค์และความสวยงามมีกฎเกณฑ์อยู่นิดเดียวคือว่า เราเองจะต้องใช้เข็มในการเข้าร่วมตกแต่งกิจกรรมนี้มากกว่า สองร้อย เข็มขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นเข็มของไลออนไทยหรือเข็มของไลออนสากลได้ทั้งนั้น มีขนาดของผลงานไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ดี สอง ดี หรือ สาม ดี ขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงไม่ควรเกิน หนึ่ง เมตร น้ำหนักไม่ควรเกิน ห้าสิบ กิโลกรัม และในระดับสโมสรท่านติดเข็มที่อยู่ในกรอบรูปขนาด ห้าคูณเจ็ด นิ้วเท่านั้นเอง ทุกประเภทจะต้องมีคำอธิบายพร้อมกับคลิปสั้นความยาวไม่เกิน สาม นาที และท่านจะต้องส่งผลงานเข้าไปอยู่ที่สนามการประกวดก่อนเที่ยงวันวันที่ สิบห้า มีนาคม กฎเกณฑ์มีเพียงเท่านี้เอง แต่ก่อนอื่นที่ท่านจะร่วมไปถึงวันนั้น เดี๋ยวผมจะส่งแบบฟอร์มรายละเอียดให้ และให้ท่านกรอกเพื่อแสดงความจำนงว่าท่านจะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ กฎเกณฑ์ก็มีเพียงเท่านี้เอง และเราจะได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับสโมสรของท่าน ให้กับภาคของท่าน และความภาคภูมิใจนั้นจะติดอยู่กับไลออนไทยทั่วประเทศไปอย่างยาวนาน ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาและพร้อมที่จะเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ สวัสดีทุกคน